สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Spawn ฮีโร่พันธุ์นรก โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 1997 นะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ขึ้นหิ้งหนังในตำนานเลยนะ และตอนนี้ช่องเรามีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจสนับสนุนตอนนี้ก็สามารถทำได้แล้วนะ สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นแล้วตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ เปิดมาหนังก็จะเล่าถึงสงครามระหว่างสวรรค์กับนรก ต่างฝ่ายก็อยากได้นักรบไปนำทัพของตน ปีศาจนรกมาเลโบเจียจึงส่งแมวมองขึ้นมายังโลกเพื่อหาวิญญาณคนที่จะนำทัพของมัน ภาพก็จะตัดไปที่ฮ่องกง ซิมมอนพระเอกของเราก็บุกมาในสนามบินและจัดการเจ้าหน้าที่แบบยับหมา เสร็จแล้วเขาก็เตรียมจรวดทำลายล้าง พร้อมกับยิงใส่เป้าหมายไปหวั่นก็เกือบ 50 คนทั้งที่เป้าหมายของเขามีเพียงคนเดียว ข่าวก็เสนอเรื่องที่ซิมมอนก่อขึ้น วินหัวหน้าของเขาก็กำลังคุยกับใครบางคนอยู่ พวกเขามีข้อแลกเปลี่ยนกันระหว่างไวรัสล้างโลก กับอำนาจที่จะสามารถควบคุมโลกได้ ก่อนจะไปตัวตลกคลาวก็บอกว่าเราอยากให้คุณเลือกทหารมาหนึ่งคน เอานักฆ่าคนโปรดของคุณตลอดกาลเอาซิมอน และภาพก็ตัดมาที่ซิมอน เขาก็เห็นข่าวจากเพื่อนของเขาเทอร์รี่ ซิมอนเพิ่งรู้ว่าในเหตุการณ์มีผู้บริสุทธิ์ตายเยอะขนาดนี้ เขาเลยตรงมาหาวินที่เป็นคนสั่งการ ซิมอนบอกคุณไม่ได้บอกว่าในเขตสังหารมีผู้บริสุทธิ์อยู่ด้วย วินเลยบอกมันก็เป็นการเสียสละที่จำเป็น ซิมอนเลยขอลาออก วินก็บอกทำงานสุดท้ายให้เสร็จก่อนนายถึงจะลาออกได้ เกาหลีเหนือแอบผลิตอาวุธชีวภาพ ไประเบิดมันให้หมดแล้วค่อยกลับมา แต่พอซิมอนมาทำภารกิจ ทุกอย่างมันก็ถูกเซตไว้หมดแล้ว จากนั้นวินส์ก็โผล่มาแล้วบอกเราเปลี่ยนแผนนิดหน่อย ซิมอนก็บอกแถวนี้มันอยู่ใกล้เมืองห้ามใช้ระเบิดเด็ดขาด เพราะไวรัสมันจะแพร่ไปทั่วทั้งเมือง ถึงอย่างนั้นวินส์มันก็ไม่สนใจนะครับ ซิมอนเลยยกปืนจ่อไปที่มัน แต่เขาก็โดนพลิสหรือเจสลอบโจมตี พร้อมกับชโลมน้ำมันไปทั่วตัวซิมอน ปิดท้ายด้วยการจุดไฟเผาจากวินส์ซิมอนก็โดนหักหลังเขาให้เต็มตีน ไปหวานแบบฮอตๆตื่นมาอีกทีสารรูปก็ดูไม่ได้เลยนะครับ ไอ้คลาวมันก็โผล่มา ซิมอนก็งงๆว่าเกิดอะไรขึ้นและตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน และเขาก็เจอกับแซกที่เข้ามาถามอาการและน้องก็ถามว่าหิวน้ำไหม แต่ซิมอนก็ไล่น้องออกไป จากนั้นก็เจอกับชายแก่อีกคนโดยผมจะขอเรียกเขาว่าโคกแล้วกันนะครับโคกก็พูดว่าเจ้าหายไปนานเลยนะเพื่อน ซิมอนก็บอกพูดอะไรไม่เข้าใจตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแซกก็บอกที่นี่คือเมืองแรดซิตี้อยู่ใจกลางเมืองแอลลี่มันจะคล้ายเมืองกึ่งๆคนตายนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหนโคกก็บอกข้อเสนอให้ว่าไปอยู่กับเขาสิซึ่งเขาก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรไว้แต่ซิมอนก็บอกเขามีบ้านอยู่แล้วและซิมอนก็กลับมาที่บ้านหลังเดิมแต่สภาพของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แถมวันนี้ยังเป็นวันเกิดของไซแอนลูกสาวของวันด้าอีกต่างหากช่วงเวลาที่ซิมอนตายและเกิดใหม่มันกินเวลาไปประมาณ5ปีเลยนะครับซิมอนก็เห็นว่าตอนนี้แฟนใหม่ของวันด้าก็คือเทอร์รี่เพื่อนของเขาเหมือนว่าทั้งสองจะแต่งงานกันแล้วด้วยนะถึงแม้ว่าซิมอนจะเปลี่ยนไปแค่ไหนสเปซหมาของเขาก็ยังคงจำซิมอนได้ไซแอนที่วิ่งตามมาก็เจอซิมอนพอดีแต่วันด้าที่ออกมาแล้วตกใจที่เห็นไซแอนอยู่กับซิมอนเธอก็รีบตะโกนเรียกเทอร์รี่และเขาก็ไล่ให้ซิมอนออกจากบ้านทันใดนั้นคลาวก็โผล่มาพาตัวซิมอนออกไป พอออกมาซิมอนก็มีท่าทางเจ็บปวดตลอดเวลาเลยนะครับเขาก็ขอให้คลาวพาไปหาหมอแต่คลาวก็บอกหมอที่ไหนก็เอาแกไม่อยู่หรอกเพราะตอนนี้แกมันเหลือแค่ตัวแกตายไปแล้วซิมอนเลยถามว่าแกเป็นใคร คลาวมันเลยทวนความจำให้และภาพก็ย้อนไปในวันที่ซิมอนโดนเผา และพอเขาตกลงไปในนรกซิมอนก็ทำสัญญากับปีศาจมาเลโบเจียว่าจะนำทัพให้เพื่อแลกกับการได้เจอวอนด้าอีกครั้งแต่ถ้าเขาล้มเหลวซิมอนจะต้องตายมาเลโบเจียก็สั่งให้ซิมอนมาฆ่าวินซะเพื่อแก้แค้นคลาวมันก็ย้ำอีกว่าให้ซิมอนจัดการกับวินส์จากนั้นก็นำทัพไปกระทืบพวกเทวดา และคลาวมันก็พาซิมอนมาที่หลุมศพของเขาเพื่อตอกย้ำว่าซิมอนคนเก่าได้ตายไปแล้วตอนนี้เขาคือสปอน วัยรุ่นลองของในสุสานก็มาเจอทั้งสองพอดีมันก็มาถามว่าซาตานส่งพวกนายมาเหรอซิมอนที่โมโหจัดๆที่ได้เจอหลุมศพตัวเองก็ได้ซัดเขากระเด็นจากนั้นเกราะของซิมอนก็งอกออกมากลายเป็นร่างของสปอนพวกวัยรุ่นที่เห็นก็รีบสับตีนแตกทันทีเสร็จแล้วคลาวก็พาซิมอนกลับมาที่เดิมมันบอกว่ารอเกราะใหม่ของแกแข็งซะก่อนเดี๋ยวข้าจะกลับมาซิมอนก็ได้ระเบิดอารมณ์ออกมาชุดใหญ่และตัดสินใจไปฆ่าวินส์แต่ลุงโคกก็เข้ามาขวางเอาไว้เขาบอกว่าคิดให้ดีๆทุกทางเลือกมีผลตามมาซิมอนเลยถามว่าแกเป็นใคร ลุงโคกก็บอกมือสังหารเหมือนเจ้าเมื่อ500ปีก่อนชื่อเต็มของข้าคือโคลิโอสโตรรู้ไว้แค่นี้ก็พอถึงลุงโคกจะพูดแค่ไหนซิมอนก็ไม่สนใจเขาอยู่ดีและเดินหน้าล้างแค้นต่อซิมอนก็แอบเข้ามาที่ฐานพร้อมกับขโมยอาวุธไปชุดใหญ่ เทอร์รี่ที่เข้ามาหาวินส์วินส์ก็ได้พาเทอร์รี่ไปที่งานเลี้ยงและมันก็ไปคุยกับหุ้นส่วนเรื่องการทดลองอาวุธไวรัสฮี16ซึ่งไอฮี16นี่อานุภาพมันร้ายแรงมากเลยนะครับเทียบกับอีโบลาแล้วอีโบลากลายเป็นผื่นคันไปเลยทีเดียวแถมมันยังมีแผนจะแพร่กระจายเชื้อไปทั่วโลกเสร็จแล้วมันก็จะสวมบทฮีโร่เข้ามาขายยารักษาบอกเลยว่ารวยเละแต่ทันใดนั้นเทอร์รี่ก็ได้รับแจ้งมาว่ามีคนแอบบุกเข้าไปในฐานเขาเลยรีบมาบอกวินส์ในระหว่างที่ทั้งสองจะหนีซิมอนในร่างของสปอนก็ทะลุกระจกลงมาพร้อมกับผ้าคลุมสีแดงสุดเท่แต่วินส์ก็จำไม่ได้นะครับว่าเขาคือใคร ซิมมอนเลยบอกแกจำผลงานของตัวเองไม่ได้งั้นเหรอ แกทิ้งให้ฉันตายในโรงงานนั่นจำได้ไหม พอได้ยินแบบนั้นวินส์ก็จำได้ทันทีว่าเขาคือซิมมอน แต่พอจะปิดบัญชีของวินส์ เจสก็โผล่มาและสาดกระสุนใส่ซิมมอน ทั้งสองก็รัวกันอยู่สักพัก ซิมมอนที่เข้ามาหลบเขาก็พบว่าแผลสมานเองได้ จากนั้นเขาก็กลับมาจัดการกับเจส เจสคิดว่าซิมมอนไม่กล้าฆ่าผู้หญิงนะครับ ซิมมอนเลยรัวให้หนึ่งชุดไปหวัน ไอ้คลาวมันก็ตามมาดูผลงาน แถมบอกว่าฉันภูมิใจในตัวแกมาก ทันใดนั้นคนของวินส์ก็โผล่เข้ามา ซิมมอนเลยต้องรีบออกจากพื้นที่ แต่ก่อนจะไปพี่แกก็ขอโชว์ลวดลายซะหน่อย เกราะของพี่แกสารพัดประโยชน์สุดๆ แถมผ้าคลุมจะกลายเป็นอะไรก็ได้ต่างหาก จะเรียกว่าโกงก็ไม่เกินไปนะครับ ในตอนที่เหมือนจะเสียท่าผ้าคลุมของพี่แกก็พาบินหนีได้เฉย จากนั้นวินส์ก็มาคุยกับคลาว ไอ้คลาวมันก็ตีสองหน้าพยายามจะบงการทั้งสองฝั่งอยู่ มันบอกว่ากองทัพพร้อมแล้วฮี16ของนายก็พร้อมแล้ว ก่อนจะไปมันก็ได้บอกว่ามีสารจากนรก สั่งมาว่าเราต้องสร้างเครื่องมือพิเศษที่เชื่อมต่อกับจังหวะหัวใจกับนายเข้ากับฮี16ถ้าหากหัวใจของนายหยุดเต้นฮี16จะทำงานทันที เพื่อป้องกันไม่ให้ซิมมอนฆ่านายซะก่อน ไอ้วินส์ที่กลัวตายจัดก็รีบตกลงทันทีเลยนะครับ ซิมมอนก็แอบมาหาไซแอน ไอ้คลาวมันก็แอบมาดูอยู่ด้วย ไอ้หมอนี่อยู่ทุกที่จริงๆ แต่ทันใดนั้นมันก็โดนดึงลงไปในนรก มาเลโบเจียบอกข้าส่งแกไปบนโลกเพื่อให้ดูว่าสปอนจะทำตามข้อตกลง ไอ้คลาวมันก็งี่เง่าน้อยใจนะครับว่าทำไมถึงต้องเลือกสปอน ท่านคิดอะไรอยู่ คนนำทัพต้องเป็นข้าสิข้าอยู่มานานกว่านะ แต่มาเลโบเจียก็ไม่ได้สนใจส่งมันกลับมาทำงานเหมือนเดิม เทอร์รี่ก็รีบมาหาวอนด้าและไซแอน เขาบอกให้ทั้งสองรีบกลับเพราะตอนนี้เขากำลังโดนลอบทำร้ายอยู่ ทั้งหมดก็รีบขึ้นรถเลยนะครับ โดยทิ้งสเปซเอาไว้ ซิมมอนก็รีบไล่สเปซให้ไปขึ้นรถ แต่มันก็ไม่ยอมไป ก็เลยตัดสินใจเอามันมาด้วย พอซิมมอนกลับมาก็เห็นว่าแซกกำลังโดนพ่อทำร้ายอยู่ เขาเลยจะเข้าไปช่วยแต่ซิมมอนก็เผลอพลั้งมือรุนแรงไปหน่อยแซกเลยรีบเข้ามาห้าม จากนั้นซิมมอนก็มาเตรียมอาวุธเพื่อออกศึก แซกก็พยายามเข้ามาคุยด้วยจนซิมมอนใจอ่อนยอมเป็นเพื่อนกับน้อง ทางด้านของวินส์ก็ผ่าตัดสำเร็จ คลาวมันก็มากวนตีนซิมมอนนะครับ มันมาย้ำเรื่องข้อตกลงของซิมมอนที่เคยพูดไว้ในนรก แต่ซิมมอนก็ปฏิเสธ คลาวมันเลยต้องใช้ไม้แข็ง และมันก็เผยร่างจริงของมันออกมา โดยร่างนี้มีชื่อว่าไวโอเลเตอร์ ซิมมอนก็โดนกระทืบแบบยับหมาเลยนะครับ พ่อของแซกก็โดนทำร้ายไปด้วย ถึงแม้ว่าตัวมันจะมีขนาดใหญ่ แต่ความเร็วของมันก็ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย สุดท้ายซิมมอนก็โดนเขวี้ยงไปเสียบกับรั้วเหล็กหมดสภาพ ไอ้คลาวมันก็คืนร่างและเยาะเย้ยก่อนจะจากไป จากนั้นลุงโคกก็เข้ามาช่วย ทางด้านของเทอร์รี่ก็แอบก๊อปข้อมูลของฮี16เราจะเห็นว่าแขนของลุงโคกสามารถกลายเป็นดาบได้ พ่อของแซกที่โดนลูกหลงก็ไม่รอด ซิมมอนที่ต้องการแก้แค้น ลุงโคกเลยสอนวิธีควบคุมพลังให้ และพอเขาพร้อม ซิมอนก็แว้นมอเตอร์ไซค์ไปตามล่าไอ้คลาว ก่อนจะไปเขาก็ได้ฝากให้แซกไปตามหาสเปซซิมอนก็แว้นมาเจอว่าไอ้คลาวกำลังขับรถขนน้ำมันอยู่ เขาเลยใช้ผ้าคลุมครอบรถเพื่อเป็นเกราะ ผมบอกเลยว่าฉากนี้โคตรเท่ ตรึงใจผมตั้งแต่เด็ก คลาวที่เห็นแบบนั้นก็ปล่อยน้ำมันออกมาทำให้ถนนลื่น ซิมอนเลยใช้ผ้าคลุมของเขาป้องกันตัวเองจากรถที่ไอ้คลาวกำลังขับพุ่งเข้ามา ไอ้คลาวมันก็ไม่เหยียบเบรกเลยนะครับ พุ่งชนก็ให้แบบจังๆ จนตัวมันลอยออกมาด้วยแรงระเบิด เทอร์รี่ก็มาเปิดดูข้อมูลที่ก๊อปปี้ออกมา แต่วินส์มันก็รู้ทันและจับวันด้ากับไซแอนเป็นตัวประกัน จากนั้นมันก็ทำลายหลักฐานทิ้ง ไอ้คลามก็โผล่มาร่วมวงด้วย แถมโชว์มายากลให้ไซแอนดูไปหนึ่งที พอซิมอนตามมาเขาก็พบว่าวอนด้าโดนมัดเป็นตัวประกันเอาไว้ แต่ทั้งสองก็ต่อรองกันไม่ลงตัวนะครับ วินส์มันเลยกระซวกวันด้าไปหนึ่งทีไปหวัน ซิมอนที่โมโหสุดขีดก็ไล่กระทืบวินส์แบบไม่พัก แต่มันก็ขู่ว่าหากหัวใจของมันหยุดเต้น ไวรัสจะแพร่กระจายไปทั่วโลกไซแอนก็จะตายไปด้วย ในนรกที่เห็นว่าซิมอนกำลังทำตามแผน พวกมันก็กำลังเฮกันใหญ่ แต่พี่ซิมอนของเราก็หัวหมอกว่านั้น เขาก็ทำการผ่าตัดเอาเครื่องจุดระเบิดออกมาด้วยเลเซอร์ส่วนตัว เสร็จแล้วก็เดินไปหาวอนด้า แต่เธอกลับฟื้นขึ้นมาและด่าซิมอนไปชุดใหญ่ พร้อมกับใช้มีดปักคอเข้าไปหนึ่งแผล เสร็จแล้ววอนด้าก็คืนร่างกลับมาเป็นไอ้คลาว ซิมอนที่โดนไปหนักก็หมดสภาพเลยนะครับ และวอนด้าตัวจริงก็ปรากฏ ไอ้คลาวมันก็เข้าไปขอชิมเธอสักนิด ทันใดนั้นลูกโคกก็โผล่มาแล้วฟันมันไปหนึ่งแผล ไอ้คลาวมันเลยต้องรีบหนีกลับนรกไปซะก่อน แต่มันไม่ได้หนีไปคนเดียวนะครับ มันดึงทั้งสองไปด้วย ลุงโคกก็เผชิญหน้ากับไวโอเลเตอร์แบบตัวต่อตัว ลุงแกก็โดนกระทืบแบบยับหมาเลยนะครับ แถมดาบพี่แกยังหักอีกต่างหาก ซิมอนที่ได้โอกาสก็รีบเข้ามาช่วย และเขาก็ต่อยไวโอเลเตอร์ไปหนึ่งทีด้วยกรงเล็บยาว 3 เมตร จนมันต้องล่าถอยไป เสร็จแล้วมาเลโบเจียก็โผล่มา มันบอกถ้าไม่ยอมนำกองทัพให้ข้าก็ตายไปซะ และมันก็สั่งให้เหล่าสปอนไปล่าหัวของซิมอน แต่ซิมอนก็ใช้เลเซอร์สังหารจัดการพวกลูกกระจอกและพาลุงโคกบินหนีออกมา เรื่องมันก็ไม่ได้จบเท่านั้นนะครับ เพราะไวโอเลเตอร์มันตามออกมาด้วย ซิมอนก็โดนมันกระทืบอีกรอบ และในตอนที่เขาจะโดนมันแดก ซิมอนก็ได้งอกหนามออกมาจากหัว และใช้โซ่ตัดคอไวโอเลเตอร์จนขาดได้สำเร็จ ก่อนมันจะตายซิมอนก็ฝากบอกว่าไปบอกเจ้านายเองด้วยว่ามันจะเป็นรายถัดไป ในตอนจบวินส์ก็โดนแฉและโดนจับในที่สุด สปอนก็มานั่ง act บนไม้กางเขนสุดเท่ และสปอนฮีโร่พันธุ์นรกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสปอน ผมเห็นว่าเพื่อนๆในช่องแนะนำเรื่องนี้มานะครับ ผมลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงก็ไม่รู้ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาแนะนำและให้ความคิดเห็นกันด้วยนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งในใจสมัยเด็กของผมเลยนะสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนการสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ